สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงโมสาวไซยะคือเก่าจ้ะ มื้อนี้อาจจะตื่นแบ บ ตื่นแต่เช้าแหน่หน่อยหนึ่ง <laughs> ก็คือแบบเช้าของมันก็จะประมาณ 5 โมง 33 ตอนนี้ประมาณ 5 โมง 33 ก็คือตอนเฮาลุกมานึ่งข้าวนี่ ก็คือมื้อนี้เฮามีเวียกที่ต้องไปแต่เช้าหั้นนะ ก็คือเฮาต้องไปกรีดยางแต่เช้า เพราะว่าเมื่อคืนเฮาบ่ได้กรีด ฝนตก <laughs> ก็เลยแบบต้องได้ไปเปิดยางอีกรอบหนึ่งก่อน ไปทางใดเนาะทุกคน ผู้ใดกรีดยางตอนนี้ก็คือ <laughs> เป็นแนวใดตอนนี้นะ <laughs> ก็มี FC ผู้หนึ่งคอมเมนต์บอกว่า เป็นหยังคือกรีดยางตอนเว็น ก็คือเฮาแบบหากะเปิดหน้ายางหั้นนะ ก็เลยแบบกรีดตอนเย็นจ้ะ ก็คือแบบตอน <laughs> แม่นบ่ เขาเอิ้นว่าตอนเย็นบ่ ตอนมื้อเว็น <laughs> ถ้าเฮาเปิดยางหน้าแรกก็คือเฮาต้องได้กรีดตอนเว็น ถ้าประมาณบางคนก็เอาสองมีดหรือสามมีด เขาก็จะข้ามไปเฮ็ดกลางคืนเลย แต่ว่าสำหรับน้องเอาสี่มีดเอาเด้ มื้อนี้ไปนะ เป็นสี่มีด นี่ ตา หน้าก็บ่ทันได้ล้างเลย ก็คือแบบเฮาต้องไปแต่เช้าหั้นนะ ย้านบ่ทันหมู่ นึ่งข้าว นี่เฮาบ่ได้ใช้เตาแก๊ส ใช้แต่เตาฟืน ก็คือบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศคือแบบดีที่สุดเลย ก็คือแบบว่าบรรยากาศอะมันดี ดีแฮงเลย นี่นึ่งข้าวไว้ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวนี้ นี่ไง เมื่อคืนฝนตก เออ เมื่อวาน เมื่อคืนบ่ตก เมื่อวานตก เมื่อวานตกเบิดมื้อ นี่ อันนี้ก็หม่องกินข้าวเฮาว่าซั่นแล้ว <laughs> หันไปทางนี้ หันมาทางนี้ นี่ ต้นบักม่วง ต้นบักม่วง ปีนี้ก็คือแบบเป็นดก ดกหลาย ดกเติบอยู่ นี่ไง บักม่วงของเฮา เอาน้ำจิ้มมาจ้ำนี่คือสิแซ่บคักเลยเนาะ ซุเจ้าเนาะ นี่โปะยาง อันนี้น่าจะได้ประมาณ 4 มีด แม่นแหละ 4 มีดแล้วนี่ 4 มีดแล้วนะทุกคน ยางยามแล้งก็จะประมาณนี้ ยามฝนก็คือแบบขึ้นละ ได้ขายแล้วแหละ <laughs> ฟ้าวกรีด ฟ้าวได้เงิน เงินเบิดแล้ว <laughs> เป็นคนขยัน ขยันได้ทุกที่ ຕາຂ້ອຍຄືຕູບແທ້ວະ ຕາກໍຕູບຕູບ ຕາກໍລຸກມາ. ຮ້ອນ. ຫອມ ເຂົ້າຫອມ ข้าวมันหอมมากเลย ກ້ອງອາດຊິດຳໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ເພາະອັນກາຍເປັນສາວໝໍ້ດຳຫັ້ນນະ ກ້ອງກໍເລີຍດຳບຸບບຸບບຸບ. <laughs> ອະໄລກໍດຳໝົດນັ້ນແຫຼະ ກ້ອງຂ້ອຍກໍດຳໝົດ ໝໍ້ຂ້ອຍກໍດຳໝົດ ມັນ ໜ້າຂ້ອຍກໍດຳ ເຮົາດຳອີ່ຫຼີເດ້ ມັນເຖາະ ຄົນເຮົາມັນດຳລະ ເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດລະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິກິນແບບງ່າຍໆກ່ອນ ຟ້າວ ເຮົາບໍ່ຟ້າວ ແຕ່ຕອນນີ້ແດດມັນຊິອອກແລ້ວແຫຼະ. <laughs> ນີ້ຊີ້ນນີ້ໄງ ກໍຄືຊີ້ນມື້ຄືນເຮົາໝັກໄວ້ ແຕ່ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາປີ້ງແລ້ວ. ຕອນແລກກໍວ່າຊິແບບ ອັນ ອີ່ຫຍັງເກາະ ໄປຕາກຫັ້ນນາ ເອົາໄປມາກໍເລີຍບໍ່ຕາກ ກໍເລີຍປີ້ງເອົາຊະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຮົາຟ້າວແດ່. ນີ້ກໍເລີຍຄາຄໍແລ້ວຕອນນີ້. ໂອ້ໂຫ ນີ້ໄງ ແຕະຂ້ອຍກະດຳ ຢ່າວ່າແຕ່ໝໍ້ຂ້ອຍດຳ ແຕະກໍຍັງດຳ <laughs> ແຕະກໍຍັງດຳເລີຍ. ຫອມມາກ. ປີ້ງເບິດແລ້ວບໍ່? ເອົາໄວ້ກິນຍາມສວຍແດ່ ກິນແບບປະຢັດປະຢັດແດ່ຊຸມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ເຈົ້າຂ້ອຍດັງໄຟຫາ ເຮັດຫຍັງວະນີ້?
โอ้ย ขาข้อยก็สิดำเบิดแล้วบัดนี้ ขาก็ดำแล้ว ดำหมดทุกอย่างเลย สุกบ่เนาะถ่านข้อย หอมเลยจุเจ้า หอมเลยอะ หอมเลย ตอนนี้ก็คืออยู่เมืองเลยก็เลยหอมเลย คันอยู่อุดรก็หอมอุดร ขาฮ้อนเลย นี่นั่งท่าให้มันสุก นั่งรอ นั่งรอให้มันสุกเลย คือไม้ขีบปิ้ง หั่น เขาเอิ้นอีหยังอะ โอ้โห พูดแต่ภาษาของตัวเอง ก็คือ จ่าจับ ภาษาก็จ่าจับเด้อ สุกบ่เนาะ ถ่าน ถ่านข้อยนี่สิสุกบ่เนาะ อีกาหลง
ยัง
มียังบ่ได้ฮ้องเจ้า นี่จ้าทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบว่าจะสุกแล้ว หรือว่าสำหรับน้องก็คือแบบสุกแล้วเนาะ ก็คือแบบเฮากินแบบผู้ดีผู้ดี กินแบบเป็นสเต็กสเต็กนะ <laughs> สเต็กเด้อจ้าทุกคน